มีบุคคลบวชแล้วรู้อริยสัจ ทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต กุลบุตรเหล่าใดออกจากเรือนบวชแล้ว เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ได้รู้พร้อมยิ่งแล้วตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้น ได้รู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กุลบุตรเหล่าใด จักออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน จักรู้พร้อมยิ่งตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้น ก็จักรู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง และในกาลเป็นปัจจุบันนี้ กุลบุตรเหล่าใด ออกจากเรือนบวชอยู่ เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน รู้พร้อมยิ่งอยู่ตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้น ก็รู้พร้อมยิ่งอยู่ ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สอง อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่เจ็ดสิบสาม